ชูมือสูงๆเลยค่ะ อ้าวเก่ง ชูมือสูงๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องช่วยคุณครูร้องเพลงด้วยนะ เพ็ญเดือน ชูมือด้วยชูมือด้วยค่ะชูมือด้วย พอเรากำลังสบายจึงตบมือกัน หากของเรานั้นมีความสุขมันจะสุขได้อะไรทุกสิ่งมัวตะวิ่งอะไรกันเล่าจึงตบมือกัน สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลาสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
อ้าวนั่งตัวตรงวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วย วันลอยกระทง นี่วันลอยกระทงของคุณครู เด็กๆไปลอยกระทงกลางวันหรือกลางคืนคะ กลางคืนเห็นไหมบนท้องฟ้ามีอะไรบ้าง มีโคมไฟด้วยสวยไหมคะ สวยมีอะไรคะดวงใหญ่ๆดวงจันทร์ดวงใหญ่ นี่มีผู้คนไปลอยกระทงเยอะไหมคะเยอะเลยเห็นไหม เด็กๆอยากไปลอยกระทงไหมคะ เด็กๆคนไหนอยากไปลอยกระทงยกมือขึ้น เวลาไปลอยกระทงน้องไปลอยกับใครเอ่ย อ้าวน้องไปลอยกับพ่อแม่ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมีกระทงที่ทำจากอะไรคะ
กระดาษ
ทำจากกระดาษมาให้เด็กๆดูใช่ไหมคะ นี่กระทงของคุณครูประกอบด้วยอะไรบ้าง มีดอกไม้ มีธูป มีเทียน นี่กระทงกระดาษเราลอยอยู่ในน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้
ลอยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่ามันเปียกน้ำใช่ไหมลูก เอาละค่ะ ใช่จมเลย วันนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆช่วยคุณครูทำกระทงจากใบอะไรเอ่ย ใบเตยหอมไหมคะ หอม เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูเด็กๆคนไหนนั่งเรียบร้อย คุณครูจะให้น้องมาช่วยคุณครูทำกระทง โอเคไหมคะ โอเค บอกคุณครูก่อนว่านี่คืออะไร ต้นกล้วย ต่อไปนี่คืออะไรคะใบอะไรคะ ใบเตยหอมไหมคะ หอม ต่อไป นี่คืออะไรเอ่ย ธูปเทียน ส่วนประกอบแล้วนี่คือ ดอกอะไรเอ่ย ดอกดาวเรืองสีอะไรคะดอกดาวเรืองสีอะไรคะ สีเหลือง นี่มีอะไรด้วยนี่มีเขาเรียกว่าอะไรคะ เข็ม เด็กๆเล่นได้ไหมคะเข็ม
ไม่ได้
เด็กๆเล่นเวลาเด็กๆทำกระทงต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยไหมคะ อยู่ด้วยเอาเด็กๆคนไหนนั่งเรียบร้อยนะคะ ค่ะ คุณครูจะให้น้องออกมาช่วยคุณครูทำ เอาพี่นาโนออกมา เอาพี่นาโนออกมา ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเอาใบเตยหอม เสียบเลยค่ะ เสียบเลย ค่ะ เอาเสียบ เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งค่ะ เสียบลงไปเลย โอเค โอเค เอาเสียบแล้ว เอาค่ะ พี่คอปเตอร์มา พี่คอปเตอร์มาช่วยคุณครูหน่อย เอาพี่คอปเตอร์มาช่วยคุณครูหน่อย เอาพี่คอปเตอร์ เอาเข็ม เข็ม เอาเสียบลงไปเลย เสียบเลยครับ โอเค อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เสียบตรงนี้ โอเค โอเค พี่คอปเตอร์ขอบคุณครับ พี่นาโนไปนั่งเลยเดี๋ยวคุณครูจะทำขั้นตอนนี้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เสร็จไปทีละขั้นตอนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้น้อง ไปนะคะ ให้เด็กๆเรียงใบเตยให้ได้5ใบ นับดูครบไหมคะ นับก่อน
1 2
ครบไหมคะ เมื่อเรียงครบแล้ว ให้น้องตัด เอาพี่เอ็มตัด พี่เอ็มตัดเลย เอาให้น้องตัด จุ๊บ ได้แล้ว เราได้มาแล้วใช่ไหมคะ เอาพี่เอ็มถือ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูจะประกอบให้มันอยู่อันเดียวกัน อ้าวอยู่อันเดียวกันแล้วยังคะ
แล้ว
หลุดไหม
ไม่
หลุดไหมคะ
หลุด
ถ้าว่าเราปล่อยมือหลุดไหมถ้าคุณครูปล่อยมือหลุดเลยใช่ไหมคะ เอาพี่เอ็มจับแม็กสองมือ เอาแม็กให้คุณครูหน่อย เอาจับ เอาพี่เอ็มช่วยเพื่อนดูหน่อย ได้สวยไหมคะ สวยไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะน้องเอ็ม ขั้นตอนต่อไปเอาเอ็มไปนั่ง ขอบคุณค่ะ พี่กังฟู พี่กังฟูมาหาคุณครูหน่อยครับ พี่กังฟูมาช่วยคุณครูประกอบกระทงหน่อย อันดับแรก ให้น้อง เอาใบเตย ตั้งไว้ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดปักลงไปนะคะ เอาลูก เอามาอยู่ฝั่งนู้นเอาไว้ตรงนี้ ปักลงไปเลย ปักลงไปเลย โอเค เอาต่อไป เอา หลุดไหมคะ มาพี่บิ๊กไบค์มาพี่บิ๊กไบค์ มาพี่บิ๊กไบค์ โอเคเอาพี่แบ๊ไปนั่งเอาละค่ะ กระทงของเรากำลังจะเป็นรูปร่างแล้ว เป็นแล้วใกล้แล้วใช่ไหมคะ สวยไหม สวย ขั้นตอนต่อไปคุณครูจะใส่ ดอก ชื่อดอกว่า สีอะไรคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow
ตังมาแล้วปลาไว้
อ้าว เดี๋ยวคุณครูจะใส่ ขั้นแหละลูก อ้าว
ไม่แล้ว
เอามาค่ะพี่ไทเกอร์มาช่วยครูปักลงไปหน่อย
เอาเองมาให้
เอามาพี่ไทเกอร์ปักลงไปเลยนี่
เอาถึงไหม
โอเค เอามาพี่ปี้มาพี่ปี้เอาพี่ไทเกอร์ไปนั่งให้พี่ปี้มาคนละหนึ่งดอกคนละหนึ่งดอก มาพี่ปี้ เอาพี่ปี้ไป จิ้มลงไปเลยลูก ต่อไปมาพี่มาเมียพี่ปี้ไปนั่งนะพี่มาเมียพี่มาเมียมา พี่มาเมียมาฝั่งนี้ เอาพี่ท็อปมาพี่ท็อป พี่ท็อปมาคุณครูพี่ท็อปมาเร็วพี่ท็อปมาอีกหนึ่งดอกหนึ่งดอกมาเร็วของพี่ท็อป โอเค ตบมือหน่อย ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ นี่กระทงของเราสวยไหมคะเด็กๆสวยไหมคะ อ้าวเด็กๆให้แม่ทำนะคะเด็กๆเอาไปบอกแม่นะคะว่าทำกับเตยหอมสวยไหมคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพอะไรไหมเด็กๆระบายสีคะ กระทงเด็กๆคนไหนอยากทำกระทงของตัวเองให้มีสีแบบไหนให้ระบายสีแบบนั้นนะคะระบายให้สวยงามเลยระบายให้สวยเอาดูค่ะในกระทงของน้องมีอะไรบ้าง มีธูปมีเทียนมีดอกไม้ใช่ไหมคะมีใบตองเรียบร้อยตรงกลางนี้เด็กๆสงสัยไหมคะว่ามันคือว่าคำว่าอะไร คำว่าวันลอยกระทง เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวครูแจกเลย
ชมพู่กับสีแดงกับสีส้มสีฟ้า
ค่ะวันนี้น้องหนูดีทำอะไรคะ โอ้ระบายสีกระทงและน้องหนูดีจะไปลอยกระทงกับใครคะ
กับย่า
กับย่าที่ไหนลูก ที่ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ น้องชื่อน้องอะไรคะ น้องเกลนวันนี้น้องเกลนทำอะไรคะลูก ระบายสีกระทงไหนกระทงของน้องมีสีอะไรบ้างบอกคุณครูหน่อย สีส้มสีอะไรอีกลูก สีเขียวสวยไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องอะไรอะครับ
น้องดังฟู
วันนี้น้องเรียนเรื่องอะไรอะลูก
กระทง
กระทงของน้องสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองกับสี
เขียว
เขียวน้องจะไปลอยกระทงกับใครครับ
กับ แม่เท้ากับพ่อเท้าแม่พึ่งดีฟิล์ม
อ๋ออุ้ยหลายคนจังเลยแล้วน้องไปลอยที่ไหนอะลูก
วัดมะม่วง
วัดมะม่วงตลอดบ้านย่าใช่ไหม
บ้านย่า
ใช่เอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ หนูชื่อน้องนาดีค่ะ วันนี้ กระทงของหนูสีเขียวค่ะ หนูจะไปลอยกระทงกับคุณยายแล้วก็คุณตาค่ะ ขอบคุณค่ะ